มาแล้วนะคะมาคุยกันต่อในช่วงที่2ของคุยกันยามเช้าค่ะทาง YouTube บ้างช่อง YungnoiSE ยุงน้อยนะคะท่านใดเข้ามาแล้วก็มาทักทายมาคุยกันต่ออีกแป๊บนึงละกัน15นาที ดูข่าวหลังเกมแล้วก็ข่าวสารในวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาแชร์ ไลฟ์ไปที่เพจยุงน้อย and the Gang V2 แล้วเดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาคุยกันได้ต่อเนื่องเมื่อกี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อกับสภาพอากาศแจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาหน่อยละกันมาดูหลังเกมกันเลยดีกว่าเมื่อวานนี้เอาในอังกฤษเป็นหลักนะคะ แมนยูไนเต็ดที่ เสมอเซาแธมป์ตัน 1-1 โซชา ว่ายังไงบ้าง ก็คงผิดหวังที่ไม่ได้3แต้มนะคะแต่ก็ทำได้ดีในจังหวะที่ได้ประตูเป็นประตูที่ดีเยี่ยมแล้วก็พยายามไล่กดดันอย่างหนัก แต่ก็ ยิงประตูเพิ่มไม่ได้บางทีมันอาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ชมเซาแธมป์ตันว่าเล่นเกมสวนกลับได้ดีมีจังหวะอันตรายพอสมควรบวกกับฟอร์มของทีมเนี่ยเริ่มแผ่วลงแล้วก็เล่นไม่ค่อยดีโดยเฉพาะในช่วง15นาทีสุดท้ายนะคะ จังหวะที่แมนยูไนเต็ดเสียประตูครึ่งชั่วโมง แรกบอกว่าจริงๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่เขามองว่าจังหวะนั้นมันฟาวอ่ะ เหมือนแจ็คสตีเฟนพุ่งใส่บรูโน่สะโพกกับแขนของเขาก็ขวางใส่บรูโน่มันน่าจะฟาว แต่ก็ ยอมรับว่ายังทำได้ไม่ดีพอน่าจะทำได้ดีกว่านี้พยายามที่จะเข้าไปบล็อกจังหวะยิงได้ดีกว่านี้น่าจะทำได้แล้วก็เลยทำให้ทีมได้แค่แต้มเดียวนะคะ กรีนวูดอะเมสันกรีนวูดคนที่ยิงตีเสมอให้แมนยูไนเต็ดก็ผิดหวังเหมือนกันที่ตัวเขาว่ายิงได้ก็โอเคแต่ว่าไม่ทีมไม่ได้3แต้มก็มันก็น่าผิดหวังคิดว่าทีมน่าจะได้3แต้มกับประตูในช่วงท้ายเกมแต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นชมคู่แข่งอย่างเซาแธมป์ตันว่าทำได้ดีตั้งรับได้ดี ตอนที่ทีมตีเสมอได้ก็น่าจะยิงเพิ่มได้อีกนะแต่ว่าโชคไม่ดีที่เราก็ยิงเพิ่มไม่ได้ด้วยนะแต่ว่ามันก็มีสถิติ อย่างหนึ่งที่ดำเนินต่อไปได้ไม่แพ้ไม่ชนะแต่ก็ไม่แพ้การไร้พ่ายเกมเยือนอันนี้โอเคเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เป็นการเพิ่มสถิติไร้พ่ายเกมเยือนหรือว่านอกบ้านเป็นนัดที่27ติดต่อกันเท่ากับ อาร์เซนอลที่เคยทำไว้เมื่อปี 2003 ถึง 2004 27 นัดนะคะ เดี๋ยวรอลุ้น นัดหน้าก็เยือนนี่เยือนวูฟแฮมตันนะคะที่โมลินิวสเตเดียมถ้าหากว่า ไม่แพ้ก็จะเป็น 28 นัดไร้พ่ายเกมเยือนดูแล้วมีโอกาส แซงได้แน่ๆเลยอันนี้อยู่ยาวๆนะคะ ก็มีเรื่องที่แบบนะยังน่าพอใจบ้างแต่จริงๆมันควรจะเป็นไร้พ่ายแบบชนะด้วยแฟนๆจะ happy มากกว่านี้เนาะไม่เป็นไรหายไป2แต้มก็เดี๋ยวลุ้นนัดต่อไปยังไงเกมลีกมันทางฤดูกาล38นัดมันก็ต้องมีทีมอื่นที่พลาดกันบ้างหลังจากนี้ค่ะแฟนผีก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไป <laughs> แต่จะโดนแซวหน่อยเรื่องหนาวไม่หนาวอะไรเงี้ยนะ คู่อื่นๆสเปอร์ที่บุกชนะวูฟ 1-0 นะคะนูโน่กุนซือของสเปอร์พอใจที่ทีมเก็บ3คะแนนได้แล้วมันแบบ ชนะ 1-0 2 นัดติดด้วยนะก็6แต้มเต็มนะคะบอกว่าเราทำหน้าที่ลูกทีมมาเล่นได้ดีไม่มีผ่อนเกมแล้วก็เหนียวแน่นด้วยมีความเป็นหนึ่งเดียวเหนียวแน่นจริงเพราะว่าไปดูสถิติวูฟอะโอกาสยิงเยอะมากเลยนะที่สรุปไปในช่วงเขาได้20กว่าครั้งอะแต่สเปอร์ก็ทำได้ดีทุกคนช่วยเหลือกันและกันมาเป็นเกมที่ยากตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายแต่เราก็มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากๆในแง่ของทัศนคติในการเล่นก็ภูมิใจกับลูกทีม โอเค ประมาณนี้ แต่ว่าวูฟก็ทำได้ดีเหมือนกันก็แข็งแกร่ง แต่สเปอร์ต้านทานได้นะคะ ก็โอเค2นัดเขาก็ยังไม่เสียประตูนะสเปอร์ก็ clean sheet ได้แต่จะยิงแบบกระจุ่มกระจิ๋มอะ 1-0 1-0 แต่6แต้มก็เอานะ เดี๋ยวรอดูนัดถัดไปสเปอร์นัดถัดไปเจออะไรอ่ะมีโอกาสที่จะเป็น9แต้มไหม เดี๋ยวดูโปรแกรมของสเปอร์นิดนึงนะเมื่อกี้แจ้งโปรแกรมทีมใหญ่ทีมอื่นไปลืมแจ้งของสเปอร์เลย ลุ้นนัดหน้าว่าเคนเขาจะได้ออกสตาร์ทยังเมื่อคืนยังได้แค่สำรอง นัดถัดไป 2 ทุ่มวันอาทิตย์เล่นในบ้านนะเจอวัตฟอร์ดนะคะเฮ้ยมีโอกาสที่สเปอร์จะชนะ3นัดรวดเก็บ9คะแนนเต็มอยู่เหมือนกัน กำลังดีกำลังมั่นใจอยู่ โอเค แล้วก็ ของสเปอร์เมื่อคืนนี้ผู้รักษาประตูคืออุโกโยริสนะคะลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนเขาลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครบ300นัดทำลายสถิติของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้าที่จะลงเล่นเกมเมื่อคืนโยริสก็ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป299เกมนะคะ เทียบเท่ากับ ดาเรนแอนเดอร์ตัน อดีตนักเตะสเปอร์ที่ลงเล่นให้สเปอร์ในพรีเมียร์ลีกมากสุดที่ทำเอาไว้ปี 1992 ถึงปี 2004 299 เท่ากันพอเมื่อคืนนี้มีชื่อของโยริสก็เลยเป็นเกมที่ 300 สถิติสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวแล้วดูแล้วมันก็จะบวกไปเรื่อยๆโยริสก็เกือบ10 ปีแล้วเหมือนกันนะ เพราะเขามาอยู่สเปอร์ตั้งแต่ปี 2012 ตอนนั้นก็แย่งตำแหน่งมาจากบราซิลเดียวแล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงมาตลอดเนี่ยฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นฤดูกาลที่10แล้วก็ผู้รักษาประตูก็จะลงปกติอยู่แล้วถ้าไม่เจ็บเนาะ เดี๋ยวนะต่อไป3อุ้ยปีนี้เลยอุ้ย330กว่าเกมได้เลยนะถ้ามีโอกาสในพรีเมียร์ลีกนะคะถ้าไม่เจ็บถ้าไม่อะไรก็ได้ลงทุกเกมอยู่แล้วเลยเป็นเจ้าของสถิติสูงสุดของสโมสรไปนะคะสำหรับอุโกโยริส โอเค ไปดูอาร์เซนอลกับเชลซีหน่อยอาร์เซนอลนี่กำลัง ย่ำแย่เนาะยังชนะไม่ได้ตอนอุ่นเครื่องก็ไม่ค่อยดีทั้งที่มีการเสริมทีมใช้เงินตอนนี้น่าจะเยอะสุดแล้วนะในคือการซื้อนักเตะช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะคะเมื่อวานก่อนที่จะแข่งกับ เชลซีก็มีข่าวว่าเบนไวท์ช่วยทีมไม่ได้เพราะว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็หลัง50 ล้านนะคะโชคร้ายจริงๆผลตรวจออกมาเป็นบวกก็เลยต้องกักตัวไปอาร์เซนอลนี่ โดนพิษของโควิด -19 ไปหลายคนแล้วเนาะ ทั้งที่หายไปแล้วกำลังหายหรือยังไม่หาย มีลูนาซันผู้รักษาประตูก็ติดเชื้อลากาซัตอะไรเงี้ยวิลเลียนตัวเมยองแต่บาเมยองก็หายแล้วเมื่อคืนก็ได้ลงสำรองอยู่แล้วเนี่ยเบนไวก็ต้องใช้เวลาในการกักตัวนัดหน้าไม่รู้จะหาทันหรือเปล่านะเนี่ยถ้าตรวจมาแล้วยังเป็นบวกอยู่ก็ต้องกักต่อ อาจจะสัก10 วันอะไรเงี้ยอาร์เตต้าว่ายังไงบ้างที่แพ้เชลซี 0-2 เมื่อคืน <laughs> เหมือนยังมองโลกในแง่ดีอยู่ยังแบบคิดในแง่บวก เขาบอกว่ามองเห็น เรื่องในด้านดีๆมากมายทั้งกับแฟนบอลก็คือเล่นที่บ้านอะเนาะแล้วก็ทีมด้วย เหมือนแฟนบอลก็ให้การสนับสนุนทีมตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบเกม เนี่ยผมมองไม่เห็นปฏิกิริยาตอบสนองที่แย่ๆจากนักเตะเลยเห็นแต่การตอบสนองที่ดีเยี่ยม มันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่คุณต้องประสบในอาชีพทั้งการเป็นนักเตะและผู้จัดการทีมสถานการณ์ต่างๆมันยากลำบากแล้วบางทีมันก็คาดไม่ถึงเสียใจที่ตัวเองช่วยอะไรไม่ได้เลยก็ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายเสียงวิจารณ์ที่มันจะถาโถมเข้ามาใส่คุณแต่เหมือนก็ยังแบบมีเรื่องดีๆให้ได้เห็นความทุ่มเทอย่างเงี้ยหรอแฟนบอลเข้าสนาม อะไรประมาณนั้น ต้องมีความกลมเกลียว ต้องแสดงให้เห็นถึงสปิริตนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นเดี๋ยววันจันทร์ก็จะทำการฝึกซ้อมแล้วก็จะต้องการเก็บชัยชนะในแมตช์กลางสัปดาห์และช่วยให้เรา ในเกมถัดไปที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ พยายามคิดในแง่บวกแต่ว่าแฟนปืนหลายคนนี่ ผิดหวังนะ เป็นความผิดหวังที่ต่อเนื่องมาจากนัดเปิดฤดูกาลเนาะเดี๋ยวกลางสัปดาห์มันจะเป็นเกม ลีกครับคาราบาวครับอาร์เซนอลจะไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะคะเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจถ้าเผื่อว่าชนะได้อะไรได้ก็จะได้มีกำลังใจในการเจอกับแมนซิตี้ในวันเสาร์อีกทีหนึ่งแต่ถ้าคิดในอีกทางนึงถ้าเผื่อเจอเวสต์บรอมแล้วบุกไปชนะเขาไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้ ห่อเหี่ยวเลยนะ ลองไปดู ผลงานของอาร์เซนอลถ้าแบบรวมทุกรายการหลังสุดอะอุ่นเครื่องตอนนั้นอุ่นเครื่องแพ้เชลซี 1-2 อุ่นเครื่องแพ้สเปอร์ 0-1 เปิดสนามแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-2 แพ้เชลซี 0-2 อีกแย่จริงนะ สักวันหนึ่งนะมันต้องมีวันที่จะกลับมาชนะหรือมีแต้มได้นะคะแฟนปืนก็ต้องให้กำลังใจกันไปแล้วกันเนาะช่วงนี้อาจจะดูห่อเหี่ยวนิดนึงตรงกันข้ามกับผู้ชนะอย่างเชลซีนะคะที่สถานการณ์มันดูดีไปหมดเลยอะขุมกำลังนักเตะฟอร์มการเล่นโอ้นี่คือทีมที่จะแบบว่าลุ้นแชมป์กับซิตี้ได้แบบเต็มๆเลยนะแล้วก็รวมลิเวอร์พูลด้วย <laughs> ทูเคิลว่ายังไงบ้างโทมัสทูเคิลพอใจนะคะกับ ผลงานของลูกทีมบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบเราไม่เสียประตูแล้วก็ยังเก็บชัยชนะ2นัดแรกของฤดูกาลน่ะ แล้วเกมเมื่อคืนนี้ก็เป็นดาร์บี้แมตช์ด้วยลอนดอนดาร์บี้นะคะก็ทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ค่ะ ทุกอย่างก็โอเค ดีหมดเลยต้องการรักษาผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ ต้องการพัฒนาให้มากกว่านี้ด้วย ความการเล่นของลูกากู ทูเคิลว่ายังไงบ้าง happy ที่เขาสามารถลงเล่นเข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ต้องใช้เวลารอนานในการยิงประตูด้วยซ้ำไป15นาทีลูกากูก็ทำประตูแล้วบอกว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมีความเป็นผู้นำ มีความถ่อมตัวพร้อมที่จะลงเล่นพร้อมเต็มที่ทุ่มเทให้กับทีมนะคะก็คงไม่สามารถเริ่มต้นได้ดีไปกว่าการที่ยิงประตูได้และเกือบทำประตูที่2ได้ด้วยโดเรโน่ป้องกันได้อย่างสุดยอดไอ้ลูกท้ายเกมแบบนาทีที่70กว่าที่เขายิงไปแล้วแล้วเรโน่ปัดใช่ไหม ค่ะไม่งั้นนี่เชลซี 3-0 ลิเวอร์พูลยิง2เนอะแต่ว่าแค่ชนะได้แล้วเขาก็มีส่วนร่วมก็โอเคถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็รอไปเรื่อยๆเราดูไปเรื่อยเนี่ยนัดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นบททดสอบที่สำคัญทั้งต่อลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีเองด้วยนะคะเพราะอยู่ในฟอร์มที่ดีอ่ะเกมรับดีเกมรุกก็ยิงได้อะไรเงี้ยเนาะน่าสนใจมาก ตัวลูกากูว่ายังไงบ้างประเดิม ได้สวยงามใน เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะลูกากูบอกว่าเขาก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองมาตลอด วันนี้เยี่ยมมากๆที่คว้าชัยชนะได้แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีก็ต้องการรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปค่อยๆสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเพราะรู้ดีว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงมาก ก็เพื่อนร่วมทีมก็ช่วยสนับสนุนเขาได้เยอะมากๆด้วยนะคะทำให้ดูผ่อนคลายดูไม่กดดัน ไม่ตึงเครียดเวลาลงไปเล่นมีสมาธิแน่วแน่แล้วก็ทำประตูได้ก็ดีใจกับตัวเองกับแฟนบอลกับสโมสรแล้วก็จะพยายามรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป happy ทีเดียวสำหรับฝั่งเชลซีนะคะ โอเคหลังเกม3คู่นี้แล้วกันนะที่น่าสนใจเนี่ย15นาที13นาทีแล้ว คู่อื่นยังไม่ได้พูดเลย เมื่อกี้มีคนถามเรื่องของนีสกับมาร์เซย์ใช่ไหมเกมเมื่อคืนบอกไปเบื้องต้นว่าต้องยุติเพราะว่าแฟนบอลเจ้าบ้านแฟนบอล นีส บุกลงไปในสนามเข้ามาในสนามไม่พอใจปาเยสที่ขว้างขวดน้ำใส่กองเชียร์นะคะเกมนี้นีสนำก่อน 1-0 จากแคสเปอร์โรเบิร์กในช่วงต้นครึ่งหลังแล้วผ่านไปเหลือ15นาทีท้ายอ่ะนาที 74-75 นะคะปาเยสเขาโดนแฟนบอลนีสยั่วยุปาขวดน้ำใส่ขณะตอนที่จังหวะกำลังจะไปเตะมุม แล้วคงอาจจะโดนมาตลอดทั้งเกมอะไรด้วยเนอะก็เลยตะบะแตกแล้วก็หยิบขวดน้ำที่ร่วงลงมาเนี่ยขว้างใส่แฟนบอลนีสที่อยู่บนอัฒจันทร์โอ้จากนั้นแหละถือว่าเป็นชนวนสำคัญเลยแฟนบอลนีสก็เลยแบบบุกเข้าไปในสนามเหมือนจะเอาเรื่องปาเยสนะคะมีแฟนบอลคนหนึ่งตามรายงานข่าวนะเพราะไม่ได้ดูสดเหมือนกันมีแฟนบอลพยายามที่เข้าไปเตะปาเยสด้วยแต่ว่าถูกห้ามเอาไว้ได้ทัน แล้วก็มีตามรายงานข่าวบอกว่ามีเพื่อนร่วมทีมมาร์เซยผสมโรงเตะขวดน้ำใส่แฟนบอลนีสด้วยก็เป็นการกระตุ้นแบบ อารมณ์ตอนนั้นมันก็คุกรุ่นแล้วเนอะแฟนบอลก็วิ่งกรูลงมาในสนามเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนักเตะนีสก็ต้องเข้ามาห้ามแฟนบอลห้ามนักเตะด้วยนะคะแถมมีกล้องจับภาพว่าสตาฟของมาร์เซยมีเข้าไปชกแฟนบอลนีส ด้วยนะมีภาพจับไว้ต่างหากแล้วก็กุนซือของมาร์เซย ฮอเก้ซามเปาลีนะคะนี่ก็ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เหมือนสติแตกนะคะจะไปเอาเรื่อง บางคนด้วยมีจะชกจะง้างอะไรอย่างเงี้ยปาเยสก็เข้าไปคุยให้กุนซือแบบใจเย็นแล้วก็เข้าไปในอุโมงค์ไปมันดูวุ่นวายเกมก็หยุดลงไปชั่วคราวแล้วนักเตะมักเซยอ่ะเหมือน ไม่ยอมลงมาเล่นต่อใน15นาทีที่เหลือแต่นักเตะนี้ยังอยู่ในสนามนี้เขานำอยู่เขาคงอยากจะแบบเตะให้มันจบๆไปเหลือแค่15นาทีได้ไม่ต้องมีปัญหาแต่ว่ามักเซยไม่ออกมาเตะนะคะสุดท้ายก็เลยต้องยุติการแข่งขันไปโดยปริยายเดี๋ยวต้องรอดูว่า จากนี้ไปจะเป็นยังไงสื่อใน ฝรั่งเศสบอกว่าถ้าตามกฎของ ลีกฝรั่งเศสอ่ะมักเซยจะโดนปรับแพ้ด้วยสกอร์ 0-3 ที่สื่อเขาบอกนะแต่ว่ายังไม่ได้บทสรุปเลยต้องรอการตัดสินของทางฟุตบอลฝรั่งเศสอีกทีนึงบางที่ก็อาจบอกว่าแต่ว่าแฟนบอลนีสนี่ที่แบบเริ่มขว้างของลงมาแต่นักเตะมักเซยขว้างกลับขึ้นไปแล้วก็ไม่ลงมาเตะต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยว ต้องรอดูบทสรุปอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวก็ดูวุ่นวายเนาะ นี่แหละปัญหาเมื่อคืน โอเค อื่นๆที่น่าสนใจมีอะไรบ้างก็เป็นหลังเกมของลีกอื่นนะคะ บาเยิร์นมิวนิกหน่อยเมื่อคืนนี้ที่บาเยิร์นชนะแต่เฉือนนะ 3-2 นะคะ มันเป็นสถิติอะไรทำประตูในเกมอย่างเป็นทางการได้74นัดติดต่อกันอันนี้ถือเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดใน5ลีกดังของยุโรปเลยนะคะก่อนหน้านี้มันจะมีเรอัลมาดริด ที่ทำเอาไว้ยิงประตู ในเกมอย่างเป็นทางการติดต่อกัน73นัดมาดริดทำไว้ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นะคะแล้วบาเยิร์นก็มาเทียบเท่าแล้วเมื่อคืนที่บาเยิร์นชนะยิงประตูได้ ก็เลยทำให้เป็น74เกม ติดต่อกัน โดยตลอด74นัดที่ว่าเนี่ยบาเยิร์นยิงไป214ประตูคิดเฉลี่ยเป็นนัดหนึ่งก็ยิงเกือบ3ลูกอ่ะ 2.9 นะคะ ดูแล้วอาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆบาเยิร์นจะ 0-0 นัดไหนเดี๋ยวต้องไปลุ้น อาจจะมากกว่า74นะคะแต่เมื่อคืน 3-2 นี่แฟนบาเสือใต้ไม่ปลื้มนะคะยิงต้องการมากกว่านั้นอีกเยอะเลยเนาะแต่เขาได้3แต้มก็โอเค มาดริดที่เสมอ 3-3 ตามตีเสมอด้วยนะคะกุนซืออันเช่คาร์โล อันเชลอตตินะคะไม่ค่อยพอใจกับผลที่ออกมา เขามองว่าจริงๆก็หวัง3แต้มเนอะแต่ว่าได้แค่คะแนนเดียวแต่ต้องมองอีกแง่นึงว่าเกือบไม่ได้คะแนนนะเพราะว่าเสมอ 3-3 ที่เป็นฝ่ายตามตีเสมอด้วยซ้ำไปแต่อันเช่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่บอกเกมนี้มันบ้ามาก หลังจากที่คุมเกมในครึ่งแรกคือนำไวไงนำตั้งแต่5นาทีแรกจากแกเรตเบลครึ่งแรกนำ 1-0 น่ะก็เหมือนจะโอเคเนาะแล้วครึ่งหลังที่แบบโดนเขายิงตีเสมอแต่ต้นครึ่งหลังนาที46อ่ะแล้วเขาก็ยิงนำ มันกลายเป็นแบบว่าโมเมนตัมไปอยู่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นเลบันเต้นะคะแล้วก็กลับมาไม่ได้เหมือนแบบลูกทีมไม่มีสมาธิควรจะต้องมีสมาธิมากกว่านี้ ก็บ่นๆไปนะคะ หลังเกมของฝั่งอิตาลีนิดนึงเฮียมูหน่อยอะมูรินโญ่โรม่าชนะ ฟิออ 3-1 นะคะ ก็บอกว่า เราชนะก็จริงแต่เหมือนแบบว่ายังทำได้ไม่ดีพอด้วยเหรอบอกว่ายังทำได้ไม่ดีพอน่า ผลงานโดยรวมยังไม่พอใจมากนัก มี คู่นี้มันมีแดง2ใบเลยเนาะฟิออโดนแดงครึ่งแรกคนหนึ่งแล้วก็โรม่าโดนแดงครึ่งหลังนะคะเกมนี้เดือดอยู่เหมือนกัน เราทำได้ดีในการดวล 11-11 แล้วก็ตอนที่10คนเท่ากัน ก็ดีอ๋อพูดถึงตอนที่พี่ออที่เขาโดนแดงไปก่อนครึ่งแรกอะตอนนั้นโรม่ามีผู้เล่นมากกว่าแต่ตอนนั้นเราทำได้ไม่ดีพอ แล้วพอโดนไล่ออกไปถึงกลับมาดีกลับเข้ามาสู่เกมได้ซะอย่างนั้นนะ หลังเกมก็มีการไปคุยกับวินเชนโซอิตาเลียโนนะกุนซือพี่ออแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่ออ ยอดเยี่ยมนะ ก็ไปคุยกันแต่ว่าโรม่าได้3แต้มไปนะคะ <laughs> แล้วก็อเลกรีกุนซือยูเว่ที่เมื่อคืนทำได้เพียงเสมอ 2-2 ทั้งที่นำก่อน 2-0 ในครึ่งแรกแต่โดนตีเสมอแบบน่าผิดหวังน่าเสียดายนะคะอเลกรีก็บอกว่า เป็นเกมที่ดีแต่ว่าเราโชคร้ายที่ไม่ชนะไม่ได้3คะแนนแล้วจริงๆควรจะทำได้ดีกว่านี้ในช่วงครึ่งหลังแต่ไม่สามารถทำได้ ค่ะ อื่นๆก็ผิดหวังแหละ ถือว่าเป็นบทเรียนของทีมแล้วกันว่าถ้านำอยู่ก็ไม่ควรประมาทต่อให้นำ2ลูกแล้วก็ประมาทไม่ได้เผลอไม่ได้ไม่งั้นก็อาจจะโดนลงโทษได้นะคะแล้วเมื่อคืนแล้วก็ตอนที่อูดิตีเสมอได้ก็ท้ายเกมแล้วนะลูก 2-2 มานาที 83 อ่ะต่อให้โดมายิงท้ายเกมแต่ว่าก็โดนริบสกอร์ไปก็เลยไม่ได้3คะแนนค่ะเขาเคลียร์ประเด็นโรนัลโดนะที่แบบเป็นสำรองก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าคุยกันแล้วว่าบอกโดก่อนนะว่าจะได้ออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองแล้วก็เปลี่ยนลงไปนะคะ แล้วก็ทำได้ดีนะตอนที่ถูกส่งลงสนามแต่ว่าประตูที่เขาทำได้มันถูกริบกลับไปก็เลยทำให้ทีมไม่ได้ชนะในที่สุดค่ะ ไม่เป็นไรนัดแรกก็ยังสู้กันอีกยาวๆนะคะเพียงแต่นัดแรกทีมอื่นเขาได้3คะแนนไงอินเตอร์3คะแนน โรม่า3คะแนน นาโปลี3คะแนน <laughs> ลาซิโอ3คะแนนอตาลันตา3คะแนนเนี่ยทีมใหญ่ๆ3คะแนนหมดเลยมีแค่ยูเว่นะที่ได้คะแนนเดียวเดี๋ยววันนี้ลุ้นมิลานเนอะมิลานเตะคืนนี้นะคะว่าจะได้3แต้มหรือเปล่า โอเค ข่าวที่น่าสนใจก็ประมาณนี้เท่านี้แล้วกันนะคะดูข่าว ลิเวอร์พูลนิดนึงเมื่อกี้บอกไปบ้างแล้วว่า ชากิรีนะคะน่าจะเรียบร้อย ตกลงขายกันแล้วนะคะลิเวอร์พูลยอมขายชากิรีให้กับโอลิมปิกลียงแล้วราคาอยู่ที่ 9.5 ล้านปอนด์นะคะ ตอนแรกที่มีปัญหาเหมือนลียงเสนอราคามาน้อยกว่านี้ลิเวอร์พูลก็เลยไม่อยากขายตอนนี้น่าจะมาลงตัวที่ 9.5 ล้านปอนด์เหลือแค่ขั้นตอนการตรวจร่างกายเพราะว่ารายละเอียดต่างๆตกลงกันได้ก่อนหน้านี้แล้วเหลือแค่ราคาแล้วพอราคาตกลงได้ทุกอย่างก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเมื่อวานลียงก็ออกแถลงการแล้วนะว่าตกลงซื้อชากิรีจากลิเวอร์พูลแล้วรอแค่การตรวจร่างกายเท่านั้นตามข่าวว่าวันนี้แหละวันจันทร์ชากิรีจะเข้ารับการตรวจร่างกายถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็จะ ย้ายร่วมทีมลียงนะคะ ก็ยินดีกับชากิรีด้วยน่าจะได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นเพราะว่าถ้าไม่ได้ย้ายถ้าอยู่กับลิเวอร์พูลโอกาสเขาก็ริปรีก็น้อยอะเนาะก็ไปก็น่าจะไปดีขึ้นนะคะ เนี่ยก็ลุ้นอ่ะพอเราขายไปแล้วเราได้เงินมาก้อนหนึ่ง9 ล้าน บวกกับเด็กๆที่เคยขายไปก่อนหน้านี้สัก2 คนดูดิว่าจะ หาซื้อใครมาทันหรือเปล่าในช่วงที่ตลาดยังเหลืออีกสัปดาห์หนึ่งนะคะลุ้นเพราะมีคนขายไปเราก็หวังนะว่าเฮ้ยอาจจะต้องมีใครเข้ามาสักคนนึงเดี๋ยวรอติดตามละกัน แล้วก็ ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนนิดนึงละกันวันก่อนที่ไม่มีชื่อกับลิเวอร์พูลในเกมเจอเบอร์ลี่เพราะว่าไปอยู่กับภรรยาที่คลอดลูกนั่นเองนะคะ ก็ประกาศข่าวดีทางโซเชียลนะคะว่าได้ลูกคนแรกเรียบร้อยแล้ว ก็ยินดีด้วย มีลูกแล้วนะคะ โอเค พอละข่าวคราวที่เอามาสรุปในเช้านี้เดี๋ยวเวลาจะเลยไปมากกว่านี้นี่เดี๋ยวจะลงไปตักกล้วยอุ้ยข้อความปิดท้ายเดี๋ยวคุณนี่ตามมาดูกันต่ออีกรอบนึงนะคะ คุณ เจรณดาเดี๋ยวอ่านตรงนี้ด้วย มาทักทายอีกรอบนี่คือเสียดายนักบุญที่ไม่ชนะ <laughs> 1 แต้มก็โอเค คุณพิรวัตรมาอีกรอบนึงคุณเดชอุดมก็ตามมาอีกรอบนึงสวัสดีค่ะคุณอลิซงเบเกอร์คิดว่าเคนยังจะย้ายอีกไหมผลสเปอร์แบบนี้ใจเขาอะความเห็นเรานะคิดว่าเขาอยากย้ายต่อให้สเปอร์ชนะ2นัดแล้วว่าเขาก็ยังอยากย้ายอยู่ดีค่ะเนี่ยตอนนี้รอแค่ซิตี้จะยื่นไม่ยื่น สัปดาห์สุดท้ายอะ หรือวันสุดท้าย2วันสุดท้ายวันที่30อะไรเงี้ยลองจับตาดูว่าซิตี้จะเอายังไงแล้วดูดิดูเห็นคู่แข่งอะเห็นเชลซีเล่นแบบเนี้ยเห็นเชลซีได้ลูกากูอะถ้าเราเป็นเจ้าของซิตี้เรายื่นนะ <laughs> ถ้าจะแข่งอะทั้งในลีกแล้วก็ใน UCL อ่ะถ้ามีเคนอ่ะมันสู้ได้สนุกแน่นอนนะคะแล้วเคนก็พร้อมเพียงแค่คุณยื่นไปดิ150 ล้านอ่ะเจ้าของสเปอร์น่าจะขายนะคะ นี่คือความเห็นส่วนตัว <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูว่าเรื่องจริงจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ชากิรี่ย้ายไปค่าตัวเท่าไหร่ครับ 9.5 ล้านนะคะเมื่อกี้น่าจะได้ฟังเนาะ แมนยูลุ้นนัดหน้าไปเยือนวูฟขอให้กลับมาชนะด้วยคิดว่าได้นะ ไม่น่าพลาดนะถ้าไปเยือนวูฟแล้วไม่ได้3แต้มนี่น่าผิดหวังเนาะ จะไปลุ้นแชมป์นี่ยากเลยนะมันควรจะต้อง3คะแนน <laughs> แฟนปืนอย่างดิฉันเซ็งค่ะ มันก็น่าเซ็งเนาะคือถ้าไม่เสริมตัวเลยแล้วผลงานแบบนี้มันก็เซ็งก็น่าบ่นอยู่แล้วนี่แบบโหใช้เงินไปเป็นร้อยกว่าล้านอ่ะแล้วยังไม่เห็นความชัดเจนอะไรแต่ก็ต้องรอดูเพราะว่าขุมกำลังก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยในเกมเมื่อคืนอ่ะเดี๋ยวนัดหน้านักเตะจะพร้อมมากขึ้นแต่คู่แข่งเป็นซิตี้อย่างเงี้ยโอกาสจะแบ่งแต้มมันก็ยากอ่ะแต่เราเชียร์นะเราเชียร์อาร์เซนอลนะคะเมื่อคืนนี้จริงเชียร์อาร์เซนอลนะแต่แค่คิดว่าดูแล้วไม่น่ารอดเชลซีว่ะดูแล้วเชลซีน่าจะชนะก็เลยเลือกใส่เป็นเชลซีแต่จริงๆลึกๆก็เชียร์อาร์เซนอลเดี๋ยวนัดหน้าก็เชียร์อาร์เซนอลค่ะขอให้อย่างน้อยแบ่งแต้มได้ ได้เห็นโอเดการ์ดบาเมยองน่าจะสตาร์ทลากาเซตน่าจะมาแล้วทุกอย่างมันน่าจะดีเบนไวท์เนี่ยลุ้นว่าจะหายทันจากโควิด หรือเปล่าแต่ว่า มีผลไหมมีกับไม่มีเบนไวท์เนี่ย ขอเทียนี่ top form หน่อยไม่ใช่ไม่เหมือนเมื่อคืนน่ะอาจจะดีหน่อย เสียดายซาร่าไม่ยิงอ๋อนัด ที่แล้วเนาะลูกที่ยิงเข้าก็ดันล้ำหน้านะเสียดายแทนเขาเหมือนกันใหม่ก็รอบนึงคุณนิรันดร์ ชอบเอเลียตกับซิมิกาสมากได้รับคำชมเพียบเลยซิมิกาสด้วยทีนี้คือต้องลุ้นว่า เจ้าของตำแหน่งตัวจริงเขาหายแล้วอะโรเบิร์ตสันหายแล้วบอสจะจัดตัวยังไงแล้วนัดหน้าเชลซีเกมสำคัญเลยเนาะ อาจจะเป็นโรเบิร์ตสันไหมหรือว่าเป็นซิมิกาสให้โรเบิร์ตสันพักไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลังทีมชาติค่อยว่ากันต้องวัดใจ คุณวลิตถามว่าหนาวไหมคุณยุง <laughs> มันเร็วเกินไปที่จะบอกว่าหนาวอ่ะแล้วตอนนี้ ในตารางเอาเชลซีขึ้นก่อนด้วยบอกว่าหนาวจะเขินๆหน่อยมีเพื่อนมีเพื่อนร่วมทางไม่หนาวไม่หนาว <laughs> ถ้าห่างหลายๆแต้มแบบห่าง10แต้มอะไรเงี้ยยังบอกได้นะยิ่งสูงยิ่งหนาวนี่พูดไปมันก็เขินๆหน่อยไม่หนาวแล้วกัน เมื่อวานบอกว่ากล้วยตากจะมาถึงประมาณวันพุธใช่ไหมครับก็เดี๋ยวส่งให้คุณพิทวัฒน์เย็นนี้นะคะ ส่งแฟลช หลังๆเท่าที่เช็คดูอ่ะถ้าใน กรุงเทพปริมณฑลอ่ะวันรุ่งขึ้นก็จะได้เลยแต่ถ้าต่างจังหวัดหน่อยก็อาจจะวันถัดไปเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นวันพุธแต่ว่าเดี๋ยวดิฉันจะคอยอัปเดตสถานะให้คุณพิทวัฒน์เรื่อยๆแล้วกันนะคะ ผมเล่น <laughs> นี้เลยเมื่อคืนเซ็งเลยเสียใจด้วยนะคะอันนี้ไม่คิดไหมมันยุติไปก่อนอ่ะ พูดถึงโซชาฤดูกาลนี้บอร์ดบริหารศาสตร์ซูซานโชกับบาลาแล้วถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จก็คงไม่ไหวแล้วดูกันยาวๆก็ดูไปเรื่อยๆอะค่ะทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่เราเข้ารอติดตามนะคะ เห็นนัดต่อไปต่อไปจะได้เห็นเขาออกสตาร์ทอาจจะดีขึ้นก็ได้ก็รอดูแล้วกันค่ะ โอเคเท่านี้เนาะวันนี้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปตากกล้วยดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะคะพรุ่งนี้ก็อยู่ที่เพจยุงน้อยแก๊งวี2ตอน 7 โมงแล้วก็มาคุยต่อที่ YouTube แป๊บหนึ่งสรุปข่าวสั้นๆสัก15 นาทีนะคะตอนนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย